ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ จีมินจองกุก วง BTS ปลดประจำการแฟนๆ แห่ต้อนรับอบอุ่น ล่าสุด สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จีมินและ Jongkook bts ได้ปลดประจำการอย่างเป็นทางการจากหน่วยปืนใหญ่กองพันที่ ห้า แล้ว โดยทั้งคู่ได้ปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีที่สนามกีฬาเยอนชอนแฟนๆ จำนวนมากได้เดินทางมารอต้อนรับพวกเขาอย่างล้นหลาม เพื่อแสดงความรักและให้กำลังใจหลังจากที่ทั้งสองทำหน้าที่ในฐานะชายชาติทหารเสร็จสิ้นตามกำหนด ด้านจองกุกก็กล่าวด้วยความเขินเล็กน้อยว่า มันเป็นเวลานานมากแล้วที่ผมไม่ได้มายืนอยู่หน้ากล้องแบบนี้ แถมยังไม่ได้แต่งหน้าเลย รู้สึกแปลกๆ และไม่รู้จะพูดอะไรดี พร้อมเสริมด้วยรอยยิ้มว่ารุ่นน้องกับพี่ๆที่ปลดก่อนเราต้องลำบากกันมากเลย เพราะต้องทนอยู่กับพวกเรานี่แหละ หัวเราะ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สมาชิกอีกสองคน อย่างหนุ่ม อาร์ เอ็ม และ วี ก็เพิ่งปลดประจำการเช่นกัน โดยเหลือเพียงชูก้าที่จะปลดประจำการเป็นคนสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ การกลับมาของจีมินและจองกุกสร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าอาร์มี่ทั่วโลกที่ต่างตั้งตารอคอยการรวมตัวอย่างเต็มรูปแบบของ BTS อีกครั้งในอนาคตอันใกล้ แฟนๆ ต่างตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวตรงกับวันครบรอบเดบิวต์ปีที่ สิบสอง ของ BTS เพื่อเฉลิมฉลองทางค่ายไฮจะจัดงาน สองพันยี่สิบห้า BTS Festa ขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายน ที่คินเทคในเมืองโกยางจังหวัดคยองกีโด นอกจากนี้อาคารไฮในยงซานยังถูกติดป้ายว่า We are back ซึ่งเป็นสัญญาณว่าวงจะกลับมาอีกครั้งตามที่ทุกคนรอคอย และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ